สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ปู่ย่า-ยาย จัดห้องบ้านทรงไทยให้เด็กโดนขโมยอยู่กับแม่จริงนะครับ ขึ้นป้าย 4 ปีที่รอคอย-เตรียมทำบุญรับขวัญนะครับ จากกรณีเหตุคนร้าย ลักทารกเพศหญิงอายุเพียง 2 วันนะครับน้ำหนัก 2,870 กรัม ไปจากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ซึ่งเป็นลูกของนางสาวกันสุดาสำแดงอายุ 26 ปี อยู่บ้านเลขที่ 76 หมู่ 7 บ้านดอนบมนะครับตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้รับเบาะแสจากโรงเรียนวังตะเทพอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ เนื่องจากมีปู่พาเด็กมาสมัครเรียน และสูติบัตรมีพิรุธนะครับ จึงนำ DNA ไปตรวจสอบจนพบว่าเป็นเด็ก ที่ถูกขโมยไปเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 54 ก่อนจับกุมนางอัญชลี ชิดขุนทศนะครับ อายุ 32 ปี ชาวชัยภูมิและสามี ซึ่งมีฐานะดีสารภาพว่าตนแท้งลูกอยากมีลูกมาก จึงขโมยเด็กไปให้สามีที่จังหวัดชัยภูมิ โดยโกหกว่าเป็นลูกสาวและเลี้ยงดูอย่างดีนะครับ ถ้าพ้นผิดจะขอซื้อเด็กคืนในราคา 2 ล้านบาทนะครับ แต่แม่ยืนยันไม่ขายลูก เผยให้เงินเท่าไหร่ก็ไม่ยอมครับดีใจ รู้ข่าวว่าพบลูกตอนเจอหน้ากันครั้งแรก ดูเป็นเด็กน่ารักร่าเริงแต่เสียใจ ลูกสาวไม่รู้เป็นใคร ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อเวลา 09:30 น. นะครับวันที่ 7 พฤศจิกายน 58 นางสาวกันสุดาสำแดง มารดาของเด็กที่ถูกขโมยไป เดินทางมาที่บ้านเลขที่ 75/5 หมู่ 7บ้านดอนบมนะครับตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านทรงไทยของนางสาวพัลภาสำแดงอายุ 69 ปี ผู้เป็นยายของนางสาวกันสุดา ปลูกติดกันอยู่กับบ้านของนายสมบัติสำแดงอายุ 76 ปี ซึ่งเป็นปู่ของนางสาวกันสุดา พร้อมกับตายายของนางสาวกันสุดา เพื่อหารือเรื่องลูกสาวของนางสาวกันสุดาที่ถูกขโมยไปเมื่อ 4 ปีก่อน โดยขณะนี้เด็กอยู่กับปู่ย่า ของนางอัญชลีที่จังหวัดชัยภูมิ โดยญาติครอบครัวของนางสาวกันสุดาเตรียมจัดห้องพัก ในบ้านทรงไทยไว้ต้อนรับลูกสาวของนางสาวกันสุดา ที่คาดว่าในวันที่ 9 พฤศจิกายน 58 นี้ จะเดินทางไปรับคืนมาจากปู่ย่าของคนลักขโมย ให้มาอยู่กับแม่จริงที่บ้านทรงไทย จังหวัดขอนแก่น ซึ่งภายในห้อง เตรียมของเล่นเช่นตุ๊กตาและที่นอนสำหรับแม่ลูกจะอยู่ด้วยกันและเขียนป้ายขนาดใหญ่ ผูกไว้ที่หน้าห้องของบ้านว่า 4 ปีที่รอคอยนะครับ นางสาวกันสุดากล่าวว่าขณะนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นโทรมาบอกว่าวันที่ 9 พฤศจิกายน 58 จะมารับตนไปที่จังหวัดชัยภูมิ เพื่อไปที่บ้าน ของลูกสาวที่ถูกขโมยไปนะเพื่อดู สภาพความเป็นอยู่และพยายามทำตัวให้คุ้นเคยกับเด็กก่อน ซึ่งในวันนั้นตนและปู่ย่า-ยายจะขอรับลูกสาวที่ถูกขโมยไปมาอยู่กับตน ที่จังหวัดขอนแก่น แต่ ย่าได้มอบ ห้องในบ้านทรงไทยที่อยู่ใกล้ กับบ้านที่อยู่ปัจจุบันให้ตนนะครับกับลูกสาวอยู่อาศัยดิฉันพร้อมด้วยปู่ย่ายายทุกคนได้รอลูกสาวที่ถูกขโมยไปนานแล้วถึง4 ปีเมื่อตำรวจจับคนที่ลักขโมยลูกสาวไปได้ตอนนี้ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายทำไมไม่ให้ลูกสาวที่ถูกขโมยไปมาอยู่กับแม่ที่แท้จริง ทำไมต้องให้ปรับสภาพจิตใจถึง2 ปีด้วย เมื่อตนรอมาถึง4 ปีพบลูกสาวแล้ว ทางการ ทำไมไม่มอบลูกสาวให้กับตนดูแลเลี้ยงดูเหมือนแม่คนอื่นๆ ต้องมาห้ามและมาขัดขวางไม่ให้พบลูกสาวในสายเลือดของตัวเองทำไม ตอนนี้ตนในฐานะที่เป็นแม่มีความพร้อมทุกอย่างแล้วที่จะให้ความรักความอุ่นกับลูกสาวที่ถูกขโมยไปได้ดีกว่าคนอื่นๆแน่นอนนางสาวกันสุดาด้านนายสมบูรณ์นะครับสำแดงปู่ของนางสาวกันสุดา บอกว่าในวันที่ 9 พฤศจิกายน ปู่ย่ายายของนางสาวกันสุดาที่เป็น เหลนประมาณ10 คนจะเดินทางไปที่ชัยภูมิเพื่อ ไปเจรจาขอลูกสาวที่ถูกขโมยไปจากปู่ย่าของนางอัญชลีนะครับซึ่งตนและครอบครัวของตนไม่ว่าจะได้ลูกสาวของนางสาวกันสุดากลับมาด้วย ถ้าไม่ได้ในวันนั้นตนจะต้องขอฟังเหตุผลของเจ้าที่ที่พัฒนาสังคมให้ชัดเจนว่าทำไมไม่ ให้รับเด็กกลับมาอยู่กับแม่ที่แท้จริงเพราะปู่ย่ายาย มีความพร้อมทุกอย่างที่จะอบรมเลี้ยงดูให้ดีที่สุด นายสมบูรณ์กล่าวว่าบ้านทรงไทยหลังนี้เป็นของนางสาวพลภาสำแดงน้องสาวของตนที่เป็นโสดไม่มีลูกหลานจึงอยากจะมีหลานเหลนไว้เลี้ยงดูเช่นกันซึ่งจะรับเป็นผู้ปกครองของนางสาวกันสุดาและได้เลี้ยงหลานสาวนางสาวกันสุดา มาโดยตลอดจนกระทั่งลูกสาวของนางสาวกันสุดา ถูกขโมยไปเมื่อ4 ปีที่ผ่านมาขณะนี้ได้จัดห้องหับเตรียมอุปกรณ์ของเล่นเด็กและสิ่งอื่นๆที่จำเป็นของเด็กเป็นการสร้างความพร้อมทุกอย่างที่จะรับลูกสาวของนางสาวกันสุดามาดูแล ถ้าในวันที่ 9 พฤศจิกายน ได้ลูกสาวของนางสาวกันสุดาที่ถูกขโมยไปมาอยู่ที่บ้านจังหวัดขอนแก่นจะทำพิธีทำบุญ ใหญ่เตรียมรับขวัญหลานสาวของนางสาวกันสุดาที่ถูกขโมยไปนะครับ ขณะที่นางสาวพลภาสำแดงกล่าวว่าปู่ย่ายายของนางสาวกันสุดาที่มีมากกว่า 11 คนถึงแม้จะไม่มีฐานะอะไรไม่ได้มีเงินมากมายแต่สามารถที่จะรับเลี้ยงดูหลานสาวที่ถูกขโมยไปได้เหมือนเช่นกับครอบครัวอื่น ที่มีพ่อแม่อยู่ด้วยกันโดยจะสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กที่ถูกขโมยไปได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดอย่างน้อยต้องเรียนจบปริญญาตรี ถ้าเขาจะเรียนต่อก็จะส่งให้สูงถึงปริญญาโทและปริญญาเอกแต่ที่เป็นห่วงตอนนี้คือ ในสภาพจิตใจของเด็กที่ถูกขโมยไปซึ่งยังไม่รู้ว่านางสาวกันสุดาเป็นแม่ที่แท้จริงตามสายเลือดขณะนี้ทราบว่าเด็กถูกลักขโมยไปยังไม่ได้เข้าโรงเรียนอนุบาลตนเห็นสมควรว่าต้องรับเด็กที่ถูกขโมยไปที่จังหวัดชัยภูมิ มาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นให้เร็วที่สุดถ้ายิ่งนานไปเด็กโตขึ้นเรื่อยๆเด็กจะปรับตัวได้ยากเพราะรู้แล้วว่าตัวเองเป็นใครมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรถ้ามาอยู่กับแม่แท้จริง และญาติผู้ใหญ่แท้จริงตั้งแต่บัดนี้จะปรับตัวได้ง่ายกว่าที่จะรอเวลานานถึง2 ปีขึ้นไปนะครับ